ปิดการขายแล้วนะครับ ขอบคุณน้องชายน้องสาวด้วยนะ มาอุดหนุนกันอีกแล้วครับผมไม่รู้ว่าคันที่เท่าไหร่ครับ มาอุดหนุนกันตลอดเลยขอบพระคุณมากๆครับน้องฟ้าน้องปูนขอให้น้องฟ้าน้องปูนนะผมโชคดีมีชัยนะครับขับขี่ปลอดภัยสนุกสุขใจในทุกเส้นทางเดินเลยนะผม น้องร่ำรวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยรวยรวยยิ่งขึ้นไปนะครับโชคดีโชคดีโชคดี เฮงเฮงหมานหมานร่ำรวยนะน้องนะยินดีด้วยยินดีด้วยยินดีด้วยครับผมให้รถคันนี้พา ไปขับขี่พาไปหาเงินหาทองนะครับให้ได้เยอะๆนะครับรวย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 เฮงๆนะน้องนะโชคดีโชคดีโชคดี ขอบพระคุณมากๆครับขับขี่ปลอดภัยนี่นะผมมาซื้อรถที่กู๊ดคาร์รถซิ่งนะผมไว้ใจได้นะฮะใครที่หารถสวยๆอยู่ครับผมครบจบแน่นอนครับ เราสไตล์รถสวยๆนะผมคัดรถสวยๆนะคันนี้ก็เจ้าของเดียวตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะครับผมโชคดีโชคดีโชคดี สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะยินดีด้วยกับน้องเฮงเฮงรวยรวยนะน้องนะโชคดีโชคดีครับผม ยินดีด้วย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 โอ้สวยกริบเลยฮะนี่ ยินดีด้วยยินดีด้วยครับผม เฮงรวยรวยนะน้องนะขอบคุณมากๆครับเฮงเฮงรวยรวยนะน้องนะขอบคุณครับผม นี่นะฮะ ก็ยังมีรถแต่งรถซิ่งรถบ้านรถสปอร์ตนะครับผมให้เลือกสรร กันอีกมากมายเลยนะผมมีรถเข้าใหม่คัดให้แล้วทุกคันนะใครที่ดูรถไม่เก่งใครที่ดูรถไม่แม่นนะผม มาหาที่กู๊ดคาร์รถซิ่งได้ครับ 099 456 2455 นะผมรับรองว่าคุณได้รถดีรถคุณภาพแน่นอนนะผมไม่ว่าจะเป็นรถแต่งรถซิ่งรถบ้านรถสปอร์ตนะผมรับทั้งหมดเลยนะยินดีครับผมยังต้องการรถนะครับเข้ามาที่ร้านอีก จำนวนมากนะครับผมอยากจะซื้ออยากจะขายอยากจะแลกอยากจะ turn นะฮะ นี่เลยครับผมนี่เลยครับผมนะฮะ 099 456 2455 ครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมช่อง YouTube กู๊ดคาร์รถซิ่งด้วยนะครับอยากจะดูภาพนิ่งๆก็ไปดูได้ที่เพจกู๊ดคาร์รถซิ่งนะมีให้ดูให้ชมตลอดนะครับผม ใครที่หารถสวยๆนะครับผม เรียบเลยฝั่งนี้ก็จะเป็นรถบ้านนะเป็นรถบ้านรถสปอร์ตครับผม แล้วก็มีรถที่ไปเก็บงานโอ้โห หลายคันเลยผม มีให้เลือกชมอีกเยอะนะฮะ ยินดียินดีด้วยยินดีด้วยนะครับผมนี่ก็อีกฝั่งหนึ่งของเรานะผม มีให้เลือกชมเยอะนะรถ มีให้เลือกชมมีให้เลือกชมครับผมไม่มีเวลามาก็เรามีบริการสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะผมโอนเงินเต็มจำนวนสไลด์ส่งให้ถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะ โทรเข้ามาได้ครับ 099 456 2455 นะฮะ มาได้เลยสมหวังแน่นอนนะผมสำหรับใครที่หารถสวยๆนะ มาได้เลยผมได้รถกลับบ้านแน่นอนครับผม ได้รถกลับบ้านแน่นอนฮะ ยินดีต้อนรับนะผมลูกค้าทุกท่านทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเลยนะผมขอบพระคุณมากๆครับ นี่ก็ Z4 นะผม Z4 นี่ Scirocco นะผม Scirocco ถนนย่นนะชุดแต่งเรเกอร์ครับผม3คันในประเทศไทยนะ ประเทศไทย นี่ก็ 370Z Nismo นะครับ โอ้โหโดนไฟ <laughs> อย่างเงาอย่างเงาอย่างเงานะ อย่างเงานะผม ตัวที่นี่เราดูแลอย่างดีครับผมดูแลอย่างดีครับมีทีมงานมืออาชีพนะผมทำความสะอาดให้ทุกวันนะครับ รถสภาพสมบูรณ์ 100% แน่นอนนะผม เป็น 100% แน่นอนนี่ก็นิสสันแฟร์เรดี้ 370Z นะครับที่เป็นชุดแต่งเอมิลนะผม นี่ก็เป็นตัวMazda RX-7 นะผม Four King of the JDM มันก็ เป็นเจ้า Ford Mustang นะผม รอแรงไม่เกรงใจใครต้อง Ford Mustang โอเคนะผมขอบคุณน้องปูนน้องฟ้าอีกครั้งหนึ่งนะน้องนะขอให้โชคดีมีชัยครับผมขับขี่ปลอดภัยสนุกสุขใจในทุกเส้นทางเดินนะผมขอให้มั่งคั่งร่ำรวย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 โอเคขอบคุณครับสวัสดีครับ